สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
วันนี้
จะมารีวิวยา
รีวิวยาเลยเหรอ
ใช่
ต่อไปยาขวดแรก
อ้าว
นี่นะครับ เป็นยาลดไข้ หาน้ำค่ะ น้ำนิดเดียว ต่อไปเป็นยา นี่เป็นยาฆ่าเชื้อ
แล้วกันนี้ด้วย
เพื่อนๆต้องกินยาฆ่าเชื้อด้วยนะเพราะว่า
จะเป็นไก่
เดี๋ยวเป็นไข้
มีเยอะแต่ตะวันนี
มีสตรอ้เบอรี่ด้วย ยาฆ่าเชื้อก่อน มันจะขมๆนิดนึง แต่ว่าน้องเธญ่ากินได้ไหม
กินได้
กินได้ หมดไป2แล้ว
นี่ไง
ต่อไป
นี่
ยาลดไข้ ยาลดไข้ทุกครั้ง
เดี๋ยวสองแล้วนะ
ถ้ากินยาทุกครั้งต้องเขย่าขวดด้วยนะ โอเคอันที่สอง เก่งมาก เป็นยาลดไข้ ต่อไป เป็นยาแก้ไอ เพราะว่า
เดี๋ยวสวัสดีแล้วนะ
เหลือสตรอเบอรี่ใช่ไหม นี่ไงเขย่าหรือยัง
ยัง น้องขยับเองแล้ว
หรอ วันนี้น้องเธญ่ามารีวิวการกินยา
อร่อยมากบ๊ายบาย
ยังกินน้ำก่อนค่ะ กินน้ำ เมื่อกี้น้องเช็ดตัวแล้ว นะครับท่านผู้ชมตอนนี้โรงเรียนได้ไปโรงเรียนไหม
ปิดเทอม
ปิดเทอมแล้วเหรอ ปิดเทอมโรงเรียนปิดเทอมแล้วน้องไม่ได้ไป แล้วก็
เป็นไข้
แล้วนี่รางวัลคืออะไร
วิมิตี้
วิตามินซี
หมดแล้ว
ใครเอาให้อ่ะ
หมา
ป้าหมอให้
มันเหลืออีก
เหลือกี่เม็ด
หนึ่งสอง
เหลือ2เม็ดโอ้ทำไมน้องนับเป็น2เม็ดวิตามินซี อ้าว อุ้ย
เอา
วิตามินซีสีอะไร
สีม่วง
สีม่วงถ้าสีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไร
เอ๊ะ
โอ้โหถ้าสีเหลืองล่ะ
เอ็นดู
โอเคสีชมพู
วิง
พิงค์โอ้เก่งมากเลยบ๊ายบายท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย แล้วมารีวิวใหม่นะคะ
จุ๊บ แล้วทำท่าหัวใจทำไง โอ้